โอ้สวนสนุก YOYO LAND Central Plaza Udon YOYO LAND ป้า คนหลายขนาดเลย ป้าเทลบอลลินบักกะหลายเลย เออ ฮะ คิดโซน คนละร้อยสี่สิบบาท ผู้ใหญ่สองร้อยสาว ได้สองชั่วโมงนะทุกคน โซนเด็กน้อยเล่น เข้าอ่ะ ร้อยสี่สิบบาทเดี๋ยวสิจ่าย อันเทลเดียว เออให้ดิวเดียว เดี๋ยว
ออกมาแล้วครับ
ป้า ป้าได้มากลางเลยเดียว
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ป้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนพูดนะ ได้อย่างวันนี้ ให้ที่ไหนเอาบัตรไปนะวะ เดี๋ยว ห้าร้อยพอยแลกสิบบาท
ไม่ใช่ครับทุกคนนะ
ได้แล้วเนี่ยได้หันอะไรตี ได้แล้วเอาออกเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งมานี่มันได้บอก เดี๋ยวนะ
โอ้ได้แปดร้อย
โอ้ได้แลกสิบบาท
ได้สิบบาท เอาเก็บไว้
ไว้เอาต่อ คู่แรกนี่คักขนาดเลย มีแต่เกมคักๆทั้งนั้นเลย โอ้ ตาแซ่บขนาดเลย อันนี้ไม่ยังเกาะ
ปลาดอลลี่ย่างเกลือ
เออปลาดอลลี่ย่างเกลือ ฮะ อันนี้เป็นแซลมอนทรงเครื่องเนาะ เออ นี่ <laughs> ยาโยอิ นะ นี่ทุกคนได้ไม่เข้าหน้าหมูเนาะ มีซุปมิโซะพร้อมอีก เดี๋ยว นี่เดี๋ยวขี่รถไฟ อยู่เซ็นทรัลเด้อนี่ เดี๋ยวเร็วมาเนี่ย คักวะ เดี๋ยว รถไฟ รถไฟอ้อมเซ็นทรัลเนาะ ขี่รถไฟ อยู่เซ็นทรัล Udon เดี๋ยวเลี้ยวมาได้ไหมขี่ข้างหลังคังก็เห็นวิวเนาะ คักบอก เดี๋ยวขี่รถไฟเด้อนี่ <laughs> แล้วแหละฮอบเดียว
รถเดียว
อื แม่น พอแล้ว เดี๋ยว จะไปลอยน้ำต่อบอ ไปโรงแรมนี่นะ ลอยน้ำต่อวะ เออโรงแรมเขาอยู่พูนยังบ่เห็น โอ้ UDTOWN เฮ็ดเทศกาลสงกรานต์ UDTOWN ครับสงกรานต์ เงยขี้ทรายนั่นนี่ ช่วงสงกรานต์คึกคักดี แล้วทุกคนคึกคักดีขนาดเลย สงกรานต์ Udon เทลไป
อยู่ ผ้าห่ม หนามันหนัก
ก็ปินมาหาเซลฟี่หาเจ้าอยู่
อ้าว
ปินเซลฟี่มาเห็นเจ้าเนาะ
บาง
เอาเป็นจังไดบรรยากาศม่วนบ่
เที่ยวสงกรานต์ม่วนบ่เอ้า
ม่วนมาเฮล ม่วนเลย ม่วนเดี๋ยวครับม่วนแล้วสิบ่พา
ม่วนบ่อ่ะ
เฮ้
อ่ะเดี๋ยวโซน่านะ
ม่วนเออ
เอาหน้าขึ้นมาเด้อ
ม่วน
ม่วนหลาย
ม่วนจะลืมพ่อลืมแม่เลย
ขึ้นฮอนยาบ่
ชอบแม่บ่
ขึ้นฮอน บ่
ม่วนจะลืมพ่อลืมแม่เลย
มีแป้งอีก
เขายังบุหรี่น้ำกันที่เขาว่าต้องเป็นแดง
เออเขาขี่ส้มไปส้มวิวที่ใส่ละเป็ดยักษ์นะ
ดีไงหนองเดียวกระจอดงาน
มันเป็ดเฮลแล้วอ่ะ ที่ใส่เป็ดทั้งกลางมุนาเป็ดนะ ทั้งกลางกลาง โอ้นี่ในเป็ดพูดอ่ะ
เขาบ่มีร้านจอดอ่ะ
เดี๋ยวซอกบอลจอด
จอดแคมทางนิดดิ
เออ เขาเห็นห้ามจะเต็ม
คุณอาเป็ดอยู่คุณนะ
ขี่โค้งกันบอก
เออไปรถ
ขี่ไปกัน
โค้งไปฟังกัน
นี่ก็มี
เขามีคนจอดแล้วจึงจอด
ตะกี้มันเคยเป็นเป็ดใหญ่อยู่นี่
ไม่เคยให้ถนน
เป็ดใหญ่มันเหี่ยวเลยพี่
ได้อุโมงค์น้ำแต่นี่
เหี่ยวแล้ว
ออกเอาอุโมงค์น้ำมาเลย
น้อยๆนี่ไหนมองเดียวนี่ไหนมองนะ
เขาจะปิดทางตอนแรงที่
แปลงเพื่อนสวยๆนี่ได้
เป็ดมีแต่เป็ดตัวนั้น
แล้วเราจะเก็บน้ำลงมาเลย
แจกเอ็มร้อยว่ะ สิบบาท
อุโมงค์น้ำเดี๋ยวมันสิปล่อยน้ำเลย
ถ้าฝักกระเดี่ยวว่าอุโมงค์ยาว
เออพูดมันมีอันหนึ่งอยู่แถว นี่มันจอดรถนะสิเข้าไปในสวนวะ
ดอกบัวบาน
เข้าไปในสวน
ๆใช้บอลจอดรถนี่หวะ
สิเข้าไปในสวนหรอ
เออ
เขาไปจอด
จอดได้แถว
จอดได้จอดได้เลยเขาจอดอยู่
ที่เข้าไปในสวน
เขาชี้ยางไปมันจะสิบไกล
ไกลพูดหรอ
เป็ดทันไกลแต่คันเข้าสวนเองไกล
เออนี่อย่างละสวน
เป็นสวนสาธารณะสิแหละ
ให้เข้าไกลเขตอะดิ เพราะนี่นี่นอก็เดี๋ยวแบบยาว
ก็ไม่ได้สวนสาธารณะเสือเลยสมอง
ๆอืม ถ้าพี่ไปชิมาไทยหุ้นก็ตกเป็ด
คือเป็น
ถ้าปีนี้จะเป็ดสองตัวอยู่บนไกลๆครับ
ที่เข้าไปสวนนี่หวะ หรือมาจอดรถนะ
เออก็จอดทำไม สมกันนะ
โอ้หนองประจักษ์จะเริ่มหมิ่นน้ำมาทุกคน ช่วงเทศกาลปีใหม่ ไปถ่ายอยู่ไหนกันดิ มาถ่ายนี่กันมา สวนสาธารณะหนองประจักษ์มาเนี่ย มันบ่มาอยู่พื้นเว้ย เกลือปลาบ่ เกลือปลา เดี๋ยวซื้อ ขนมปัง เดี๋ยวซื้อขนมปังสาวบาท ให้นกก็ได้ให้ปลาก็ได้เอาบ่
เอาเดียวเอาเดียว
<laughs> จับทีละอัน
เอาลูกมา
นี่เดี๋ยวมาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว เออมันบ่ต้องย้านมันบ่เป็นหยังมันบ่เป็นหยัง
เอา
อย่าฟ้าวเดี๋ยวอย่าฟ้าวให้มันต้องเฮ็ดให้เบิ่ง
กันนะ
เด้ เออเห็นบ่เอาเดี๋ยวเฮ็ด
ตัวปลาก็มีเด้อ มันจะไปเกลือปลามันใกล้ๆหนองพุ่น
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวอย่าเข้ามาใกล้ๆมัน อันนี้แนมมาพี่เด้อ
เอาย้ายกระทงจากเขาที่บอก
อันนี้มาพี่ อะไรพอแนวพี่เด้อหนึ่งสอง
โอ้
เอาเอาให้มันไปใกล้ๆตัวคนนะมันไก่คนพูดเลย
มันยานเนี่ย
ยานละพอไล่มาละ
อืมเย็นดี เอาเลยเอาเลยหนึ่ง โอ้ ปอ มันได้ยินเสียงมันอันนั้นเลยเนาะ ปอ โหงามขนาดเลย มันบินนะ นาฬิกาดอกไม้ ไปมีตัดรูดได้เดี๋ยว ยังพี่นะ นะสวนเด็กเล่นอยู่พี่นะ โอ้ฮ้อนไป สะพานแขน โอ้ยฮ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิตกน้ำมันนี่ก่อน
ยืนนี่ท่าไว้
แล้ว มันสิตกน้ำหั่น เออมายืนมายืนก็จับมือกันสองมือไว้จับมือกันแล้วเนี่ยมานี่เดี๋ยวเที่ยว
ถ่ายรูปไหม
เออบ่ให้ไปต่อเด้อ
อู้มันสั่นเห็นบ่เห็นบ่
มันสั่นนี่
มันสั่นบ่
อ่าเดี๋ยวมาลูกจับมือลูกจับยืนจับมือไหม หนึ่งสองจับมือกันเด้อจับมือกันเที่ยว